สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจดูดวง by พี่เก๋ So Happy นะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่องดูดวง by พี่เก๋ So Happy ทางช่องนี้ทุกคนด้วยเช่นกันนะ แล้วก็ รวมถึงชาวส่อง แล้วก็ผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาฟังใหม่นะ พี่เก๋ก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวในคลิปต่อๆไปของทางพี่เก๋ในเกี่ยวกับเรื่องของการเล่าดวงเนาะนะคะสำหรับในวันนี้นะ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของเดือนมีนาคม 2562 นะคะ แต่ว่าก็เช่นเดิมค่ะ การเล่าดวงของทางช่องพี่เก๋นะ ในช่วงแรกก็คือพี่เก๋จะพูดถึงเรื่องราวของอิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าก่อน จะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะคะ ก็คือพี่เก๋จะขอเน้นคนที่เป็นราศีเป็นหลักนะคะ เพราะว่าด้วยศาสตร์ ของพี่เก๋ก็คือเราจะเน้นคนที่ มีดาวอาทิตย์อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดนะคะ ก็คือสำหรับราศีสิงห์ก็จะเป็น 22 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะ ดูหยิ่งๆสักหน่อยนึง ค่อนข้างที่จะทรนงนะ แล้วก็แต่ว่ามีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะ มีความคิดที่เป็นระเบียบเป็นระบบเนาะนะคะ มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นเป็นที่สะดุดตาของคนที่พบเจอนะ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือค่อนข้างจะใจร้อนแล้วก็พูดตรงพูดแรงนะ แต่ว่าพี่เก๋ก็อยากจะบอกว่าบางทีการพูดตรงก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าบางทีเราพูดตรงมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขาแอบนอยได้นะคะเนาะนะคะ ก็จะมีบุคลิกประมาณนี้นะ ทีนี้ในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาวในช่วงนี้นะคะ พี่เก๋จะเล่าตั้งแต่ฟูลมูลของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือจะเป็นฟูลมูลที่อยู่ในราศีมีนนะคะ ส่งผลทำให้ ดวงดาวที่มีอิทธิพลกับตัวคุณในเรื่องของเรื่องราวของความรักนะคะ คุณก็น่าจะได้พบรัก ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะสำหรับบางท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปกับคนรัก ไปในที่ที่ มีความทันสมัย ไฮเทคโนโลยี มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างอาจจะเป็น อเมริกา เป็นญี่ปุ่น เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีความทันสมัยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็ คือโดยภาพรวมอะค่ะในเดือนนี้นะชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลามีกิจกรรมแต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะนำพามาซึ่งความสุขนะคะนะทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีการติดต่อสื่อสารกับคนเก่าๆเจ้านายเก่าๆลูกค้าเก่าๆหรือว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ต้องได้โชว์ศักยภาพนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวกับการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์อะไรที่ใช้ไอเดียเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะถือว่าดีนะเนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะคุณก็อาจจะได้รับเงินที่คุณคิดว่า ไม่น่าจะได้แล้วแต่ว่ากลับได้หรือว่ามีคนเอาเงินมาร่วมลงทุนกับคุณก็เป็นได้นะคะจะอารมณ์ประมาณนี้นะแต่ว่า ทุกๆอย่างเนี่ยอาจจะดูล่าช้าแล้วก็ติดขัดอยู่บ้างนะคะในช่วง ตั้งแต่วันที่ 6 ไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคมนะเนื่องจากว่าดาวพุธเดินถอยหลังในช่วงนั้นนะคะยังไงพี่เก๋ก็ขอให้ใจเย็นๆนะแล้วก็เดี๋ยวพอหลังวันที่ 28 ไปแล้วนะคะดาวพุธเริ่มเดินหน้าแล้วก็น่าจะมีข่าวดีแล้วก็ทุกๆอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆโฟลว์ขึ้นนะคะเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องราวของ ตัวอักษรรูนนะคะอันนี้จะฟังได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ตัวอักษรรูนตัวแรกที่คุณได้นะคะก็คือ is นะคะ is ก็คือจะเป็นการบอกว่า คิดถึงสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะคิดถึงแต่เรื่องแบบว่ารักๆใคร่ๆหรือว่าบางคนอาจจะ แอบมีกิ๊กแอบนอกลู่นอกทางหรือเปล่าคะประมาณนั้นนะ ตัวต่อไปนะคะคุณได้ทอนค่ะทอนก็คือจะเป็น ในลักษณะสถานการณ์ที่พบกับคนที่ถูกใจหรือว่าอาจจะเหมือนกับเมื่อก่อนอาจจะเจอกันพบกันแต่ว่าไม่ได้คลิกกันแต่ว่าตอนนี้พอมาเจอกันรู้สึกคลิกกันมากขึ้นรู้สึกแบบว่าถูกชะตาถูกอัธยาศัยดีต่อกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปนะ คุณได้วินค่ะวินก็คือจะเป็นการพบรักแล้วก็สมหวังในความรักนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของ ไพ่ทาโร่นะไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ The Magician ค่ะ The Fool ค่ะ Judgment The World ค่ะ The Strength The Hermit The Empress The Justice Transformation แล้วก็ The Emperor นะ โอเค พี่เกดขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ พี่เก๋มองว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรค่อนข้างจะได้รับความสนใจนะ มีคนจับตามองนะคะสำหรับในเดือนนี้นะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบว่า รู้สึกแอบพราวนิดๆเนาะนะคะแบบประมาณว่าแอบอมยิ้มอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์จริงๆ แล้วก็คนให้ความสนใจคุณนะคะ บางท่านนะจะได้พบรักจากการเดินทางนะคะ หรือว่าอาจจะได้ท่องเที่ยวไปกับหมายถึงว่าได้ท่องเที่ยวไปในที่ไกลๆไปต่างประเทศกับคนรักนะคะ บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ด้วยกันเองนะ หรือว่าชาวราศีกัน หรืออาจจะมี ราศีสิงห์หรือว่า ราศีกันอยู่ในชาร์ตเกิดของเขานะคะเนาะ หรือว่าบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ หรือว่าคนที่มีอายุกว่ามากๆนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันนะ อาจจะเป็น ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เอง หรือว่า จะเป็นคนรักหรือคู่รักของคุณนะคะ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์เนาะนะคะ หรือว่าบางท่านนะอาจจะคุยกับคนที่ มีความรู้ทางด้านวิชาการ อาจจะมีอาชีพเป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นนักเขียนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่รอคอยการตั้งครรภ์นะ คุณก็จะมีข่าวดีในเดือนนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่พร้อมก็ยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ จะได้ไม่เครียดทีหลังนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะ เรื่องราวความรักโดยภาพรวมค่อนข้างจะดีนะคะ พี่เก๋ก็เลย ไม่รู้จะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะ เพราะว่าเรื่องราวโดยรวมค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วก็อาจจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ ใครที่เคยมีปัญหากันไม่คุยกันบล็อกกันไปแล้ว แล้วก็เคยรู้สึกอึดอัดที่จะเจอกันที่จะคุยกันเนี่ย ในเดือนนี้จะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันนะคะเนาะ และด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้นะ คุณจะใช้ความคิดทบทวนในเรื่องราวต่างๆมากขึ้นนะคะ มีความ หมายถึงว่ามีการใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นเนาะ เคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างเนี่ย แล้วก็พร้อมที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ สำหรับบุคลิกของชาวราศีสิงห์เนี่ย ก็คือจะเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ คิดอะไรด้วยเหตุผลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะคุยกันเนี่ย ก็จะใช้ความเป็นตัว หมายถึงว่าพี่เก๋มองว่าคุณก็จะใช้ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยอย่างเต็มที่นะ ในเดือนนี้นะ แต่ว่ายังไงนะ พี่เก๋ก็อยากจะบอกว่าคือแอบเตือนนะคะว่าอย่าใจร้อนนะ แล้วก็ใช้เหตุผลของตัวเอง หมายถึงว่าอย่าใช้เหตุผลของตัวเองจนมากเกินไป ให้รับฟังความคิดเห็นความรู้สึกของคนรอบๆข้างบ้างนะคะ เนาะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์ นะคะ ก็เช่นเคยนะ อย่างที่พี่เอ๋บอกไปนะคะว่า ยังไงก็แล้วแต่ทุกๆครั้งขอให้ใช้สติในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านทุกๆเรื่องราวไปได้อย่างดีที่สุด ใครที่มีความสุขอยู่แล้วพี่เกดก็ขอให้มีความสุขมากๆยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ใครที่ กำลังเผชิญกับปัญหา หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ายังมีความลังเลในบางเรื่องบางอย่าง ก็ขอให้ คุณสามารถพบกับทางออกนั้นๆ แล้วก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ วันนี้พี่เก๋ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย